ใครที่เล่นกองหน้าเราจะต้องมีความพร้อมในการรับมือสถานการณ์ที่คู่ต่อสู้มาแย่งบอลเรามาไล่ลุมแย่งบอลเรา เราจะต้องรู้สึกแบบว่าไงเข้ามาดิ สามสี่คนก็เข้ามาเลย ชอบจริงๆเลยการโดนแย่งบอลชอบจริงๆเลยการโดนลุมแย่งเนี่ยต่อให้ เข้ามาทั้งสนาม ทั้งสิบคนสิบเอ็ดคน เราก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้สบายๆมันดูแบบเกินจริงมันดูแบบเป็นไปไม่ได้นะครับ แต่ถ้าทุกคนคิดว่ามันเป็นมันเป็นไปไม่ได้อะ เวลาลงสนามจริงผมก็รู้แล้วนะครับว่า มันจะเป็นยังไง เวลาที่เราเจอคู่ต่อสู้แค่คนเดียวหรือสองคนมันจะเป็นยังไงเราจะกล้าเลี้ยงหลบหรือเปล่าเราจะรู้สึกตื่นเต้นรนไหม เพราะนี่คือแค่ ความคิด นี่คือแค่คำถามที่แบบขึ้นมาลอยๆในหัวให้เราเห็นภาพในหัวนะครับ เรายังรู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้โอ้โหผมพี่ผมเอาตัวรอดไม่ได้หรอกแบบโดนรุมแย่งขนาดนั้นน่ะ เป็นไงครับแล้วมันก็ตามนั้นจริงพอเราคิดแบบนั้นไง เราคิดยังไงการกระทำเราก็จะมีโอกาสลักษณะนั้นสูง เหมือนที่เราเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย เราเจอคู่ต่อสู้ปั้งอยู่ตรงหน้าเราเนี้ยเราทำไง เอาละมาแล้วนะครับคืนหลัง ส่งออกข้างไม่อยากเตะบอลนู่นนี่นั่นนะครับ มันดูเป็นทางเลือกที่ดีนะครับแต่ถ้าเกิดเราเอามาใช้บ่อย จนเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่เราจะต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวความสามารถในการเลี้ยงหลบคู่ต่อสู้ความสามารถในการที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้เวลาคู่ต่อสู้มารุมแย่งเนี่ย เวลาเจอเหตุการณ์จริงที่มันยากๆอ่ะที่มันแบบจริงจังอ่ะเราจะ ไม่กล้าเอาความสามารถตรงนั้นออกมาใช้ หรือแบบพยายามกล้าออกมาใช้แต่ก็แบบ ตื่นตูมนะครับกลัวไม่มั่นใจ มันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ ฝึกในสถานการณ์จริงแบบนั้นมา ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมเจอคู่ต่อสู้แล้ว ผมผมอะไรผมฝึกเลี้ยงบอลหลบกวนมาแล้วแต่ทำไมมันมันมันแบบว่าไงมันทำไม่ได้มันไม่กล้าก็ ก็เวลาเราเอาไปใช้สนามจริงเราเจอคู่ต่อสู้ทีไรเราส่งขึ้นหลังเราส่งข้างทุกทีเลยอะ นึกออกปะ ดังนั้นนะครับใครที่เล่นกองหน้า เราจะต้องมีความกล้ามีความมั่นใจ ที่จะรับมือในสถานการณ์ที่มันยากที่สุดแบบ มันยากที่สุดในการเล่นกองหน้าแล้วอะเราเคยไหมล่ะแบบโดนรุมแย่งทั้งสนามอะ อย่างมากก็สี่คนถูกไหมสามสี่คนมารุมแย่งเราซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วเราก็มาบ่นนะครับว่าโอ้พี่มันยากเกินมันมันมันไม่ได้ มันไม่ได้เพราะว่าเราทำแล้วมันไม่ได้หรือ เราไม่กล้าที่จะทำ อ๋อใช่พี่ผมกล้าทำแล้วแล้วมันก็โดนแย่งเป็นไงล่ะ คือสังเกตไหมครับสังเกตความคิดของเราอะ พอเราเจอเหตุการณ์ที่มันยากเหตุการณ์ที่มันไม่ถนัดน่ะ เราไม่ชอบเหตุการณ์แบบนั้นเลยอะ เราก็จะมีความคิดแบบ ไม่อยากจะทำไม่อยากจะสู้ มันยากเกินไปมันแบบคงไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเรามันก็ภาพมันก็ฉายซ้ำนะครับความทรงจำมันก็ฉายซ้ำเอาทรงจำที่เราแบบโดนรุมแย่งแล้วมันเลี้ยงไม่ผ่านเอามาฉายซ้ำให้เราเชื่อว่า พอมันโดนรุมแย่งเฮ้ยมันไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปก็ได้ก็ได้ อย่างเมสซี่อย่างเงี้ย หรือคนอาจจะอ้างว่าผมไม่ใช่เมสซี่อย่างเงี้ย มันอ้างไม่ได้หรอกครับเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเราเพราะเราเล่นกองหน้า เราได้รับหน้าที่นี้ได้รับตำแหน่งนี้มาแล้ว คุณสมบัติของคนที่เล่นกองหน้า ไม่ใช่การยิงประตูนะครับ แต่เป็นการที่เรากล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นเขากลัว กล้าที่จะยิงประตูในขณะที่แบบอีกฝ่ายมันมา มามาเป็ดเต็มไปหมดเลยมันรุมแย่งมันแบบ ไล่บีบเราอะ แต่ละคนมันไม่กล้าหรอกถูกไหม เขาก็เลยเล่นตำแหน่งอื่นไง ส่วนตำแหน่งเราเป็นไง เขาต้องการให้เรากล้าที่จะยิงประตูในสถานการณ์ที่มันกดดัน แต่กล้าอย่างเดียวก็ไม่พอถูกไหมเราก็ต้องมีการฝึกว่าเฮ้ยพอมาเจอเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วโดนรุมแย่งนู่นนี่นั่นเราก็ต้องยิงให้แม่นเราถึงต้องฝึกยิงประตูฝึกโหม่งฝึกอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้พร้อมกับเหตุการณ์นั้นมากที่สุด เวลาเจอเหตุการณ์นั้นแบบเข้ามาดิเออ ต่อให้รุมแย่งแค่ไหนกดดันแค่ไหนฉันก็จะยิงประตูให้เข้าได้อยู่ดี ดังนั้นผมจะถามคำถามนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเราเจอคู่ต่อสู้มารุมแย่งทั้งสนามอ่ะ เรากล้า ที่จะเอาชนะไหม มันอาจจะแบบมีความกังวลหรือรู้สึกในใจลึกๆนะครับว่า มันมีโอกาสพลาดอะไรเงี้ย พอพลาดแล้วไงต่อ พลาดแล้วก็ไล่คืนไล่ตามคืน แล้วก็จะได้รู้นะว่าอ๋อพอเจอเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เราก็จะได้พัฒนา จะได้ ทำให้เร็วขึ้นนิ่งขึ้นแม่นขึ้นอย่างเงี้ย แล้วมันมันก็ไม่มีอะไรนอกปะที่มันมีอ่ะเพราะว่า เราไปสร้างภาพขึ้นมาเองแล้วก็คนรอบข้างก็แบบด่าเรานะครับว่าไม่ส่งนู่นนี่นั่นไม่ต้องสนใจนะครับผมบอกได้เลยว่า เราไม่ต้องสนใจ ใครเล่นกองหน้าผมคิดว่าแบบเพื่อนเราน่ากลัวกว่าคู่ต่อสู้อีกเนาะป่ะ คู่ต่อสู้มัน <laughs> มันไม่มันเขาเขาไม่ด่าเราเนาะป่ะเขาไม่ได้บอกว่า เล่นแบบนี้กลับไปเล่นบ้านไหมหรืออย่างงู้นอย่างนี้เขาก็แค่แบบวิ่งเข้าบอลสกัดบอลเฉยๆ วิ่งไล่บีบเรา แต่เพื่อนเราเป็นไงครับ โห นอกจากแบบ ไม่อยู่เฉยๆแล้วก็ยังจะแบบบ่นเราว่าเราอีกนะครับ สิ่งที่เขาทำมันก็แค่การตอบสนองต่อตัวเขาว่าเฮ้ยมันไม่ได้ดั่งใจเขาให้เราคิดแบบนี้เลยมันก็แค่แบบเป็นการบ่นน่ะเหมือนเราอะไร เราโดนอากาศร้อนแล้วก็บ่นว่าร้อนอะไรอย่างเงี้ย เราโดนอากาศหนาวแล้วก็บ่นว่าหนาวจังอย่างเงี้ยแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน สุดท้ายแล้วอะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น และผมจะเพิ่มให้อีกนะครับ ต่อให้คู่ต่อสู้สนามมารุมแย่งและต่อให้เพื่อนเรามารุมแย่งเราด้วยอีกทีนึง เออเพื่อนแบบ <laughs> เพื่อนเพื่อนอะไรเพื่อนหักหลังเหรอเออ เราก็ต้องเอาชนะให้ได้ เราก็ต้องกล้าที่จะ เอาชนะเหตุการณ์ที่มันยากขนาดนั้น ตอนนี้ทุกคนมาถึงจุดสูงสุดแบบเรียกได้ว่าสูงสุดของการเล่นกองหน้าสูงสุดของจิตใจของกองหน้าแล้วว่าเฮ้ย ในทั้งชีวิตเนี่ยฉันไม่เคยโดนรุมแย่งขนาดนั้นเลยนะ ถูกป่ะมีมีใครมีใครเจอแบบนี้ป่ะล่ะ อีกฝ่ายมารุมแย่งไม่พอนะครับ รุมแย่งทั้งสนามไม่พอเพื่อนเรามารุมแย่งทั้งสนามอีกเอา เรามีเราคนเดียวอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นผมบอกได้เลยนะครับว่า ไม่ว่าจะเจอคู่ต่อสู้เก่งแค่ไหนกี่คน อะไรก็ตามเราสามารถผ่านได้หมดแบบง่ายๆย้ำไปเลยนะครับง่ายๆเพราะเหตุการณ์ที่เราจะเจอจริงๆอย่างมากสุดและแบบบ่อยสุดคือโดนรุมแย่งสองคน โดนแน่นอนนะครับลองลองสังเกตดูดิ ที่เราเล่นกองหน้ามาเราเล่นบอลมาเราโดนรุมแย่งกี่คนแล้วเราตื่นเต้นนะ เรากลัวเสียบอลอะไรอย่างเงี้ย สองคนนะครับสองคน มันมันเป็นมันเป็นไงโอ้โห มันแตกต่างจากการโดนรุมแย่งทั้งสนามอีก แม้แต่ระดับโลกเวลาเขารุมแย่งก็อย่างมากก็ห้าหกคนนะครับ นึกออกปะ ดังนั้นน่ะ มั่นใจในการเล่น แล้วเราก็จะมีความ กล้ามากขึ้น เราก็จะทำในสิ่งที่เราอยากทำได้อย่างสบายๆแล้วก็สบายใจนะครับ โอเคนะดังนั้นน่ะใครที่เล่นกองหน้าลองเอาไปใช้ดูมันเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องเจออยู่แล้ว ท่องไว้เลยนะว่าต่อให้อีกฝ่ายมารุมแย่งเราทั้งสนามเราก็ต้องสามารถที่จะ เอาชนะพวกเขาให้ได้ เพื่อที่จะยิงประตูเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่าเฮ้ยเราเรากล้าที่จะเล่น เราคือกองหน้าที่แท้จริงโอเคป่ะ